เดี๋ยวเอาไหมด้วย อยากลองไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ กับ Walk by Pinnee วันนี้พี่พาทุกคนมาตลาดบ้านใหม่ฉะเชิงเทราตลาดเก่าร้อยปี ครับ เมืองแปดริ้วมาแล้วเขาเดินไปไหนกันไม่รู้ที่มานะ วันเสาร์ฝนตกพรำๆเราก็มากันนะจ๊ะ เราก็จะมาหาของกินเขารอที่นะพี่น่ะเขาไปไหนแล้วอ่ะ เราไปรอจีก่อนนะไม้ อืม มีแจงร้อนด้วยแล้วดูร้านบรรยากาศเขาคือเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นแบบบ้านเก่าของวิถีชุมชนโบราณจริงๆนะ จะกินอะไรดีอ่ะ เดินเที่ยวก่อน อิงอิงอิงทางไหนก่อน อิงทางซ้าย สมาชิกร่วมแก๊งนี่ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ นี่ นี่ นี่แน่ นี่หอม อันนี้ก็เฮ้ย ทอด
มันกุ้งหอยจ้อปูลองนี้ชิม
ค่ะ แก๊งไปไหน พี่เนา
ทำเองใหม่สดมาชิมมาลองได้ค่ะ
อ้วนบ๊วยมะนาว โอ้ โอ้น่ากิน ฮะ เอาเลยเหรอ ไม่เอาไปกินไปกินที่นู่นเลย อ๋อ นั่นก็เดินมาตรงนู้นเป็นริมแม่น้ำบางปะกงสดค่ะ อืม อ๋อเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ ลองเดินดูก่อน เนี่ยเขาก็จะขายแบบ ผลไม้แบบของที่ น่ากินของชาวบ้านนะคะ ดูดอกไม้นั่นสวยมากเลยอ่ะ อืม อืม เนื้อแบบเดียว อืม ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตลาดบ้านใหม่ อืม รถเมล์ โอ้โหเป็นสิบยี่สิบปีแล้วรถเมล์อ่ะ มีแบบเรือขุดมีสงอุ้ยลูกชิ้นปลาอินทรี ข้าวต้มน้ำวุ้น มีทรงลูกชิ้นปลาอินทรี ว่าตรงไหนทรงลูกชิ้นปลา เขียนทรงลูกชิ้นปลาอินทรี อืม คือบรรยากาศมันดีตรงไม่มีแดด แต่ถามว่ามันเฉอะแฉะหน่อย เป็นไงคะ อุ้ยสวย อุ้ย
ไม่มีเหรออ๋อมีอีกเหรอ
ใช่ นี่เป็นแม่น้ำบางปะกงดูดิสวยเปล่าฝนตกพรำๆเฮ้ยนี่นี่ดูเขาลามกันนะเออ
บ้านกับตัน
ดูดิดูดูดูไปดูฝนตกดิเดิน อันนี้เป็นตลาดต้องชม ของกินทางนี้ เขามีเป็นแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมการรำรำวงพื้นฐานค่ะ ของฉะเชิงเทรา เออ
กล่องละสามสิบมีสิบเอ็ดชิ้นรวมได้จ้ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะ
กล่องหนึ่งเอาผสมกัน
ค่ะ เป็นโครเชต์ handmade อุ้ยพี่น้องนี่ขายเป็น เมี่ยงคำสดอ่ะ เจอยังเราเจอแหล่งที่เราจะกินยัง อุ้ย มีบริจาคปลาใช่เอ้ยจะบริจาคปลา <laughs> ปล่อยปลา ตรงตรงนี้นะคะเป็นตู้รับบริจาคของศาลเจ้าศาลใหม่นะคะศาลเจ้าเทียน โง่เสียบอนะกระดูกตู้ไงอ่านจากตู้จ้า ดูข้าวต้มเกียนการน่าฉายนี่น่าซื้อข้าวต้มนี่ก็น่าซื้อลูกชิ้นน่าซื้อหมดอ่ะ แล้วดูขายเป็นหม้อหม้อน่ารักอ่ะ เป็นหม้อแกงหม้อแกงเป็นหม้อดิน มีกล้วยด้วย นี่คือชาวบ้านเขาเข้าใจทำนะน่ารักดีเขาก็จะมีแบบหัตถศาสตร์กระโปรงกระเป๋าเลยพี่หน่องรีบไปซื้อเลยตรงนู้นดูสิกระเป๋าน่ารักมาก อืม วันนี้ดูชิ้นปลา เออตั้งริมน้ำได้ <laughs> ค่ะ มันก็น่ากิน ผสมผสานนะเขาบางครั้งเขาก็มีแบบความเป็นของใหม่ๆของเขาอะ แล้วนี่อะไรอะ โอ้กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำแบบแม่น้ำเลยนะจับมาจากแม่น้ำบางปะกงจริงๆนะเอออันนี้เป็นอิงซ้ายก่อน เข้าทางซ้าย เออ ปลาดิปลาอยู่ในน้ำอ่ะ ปลาต้มเค็มปลาต้มเค็มเป็นกะละมังกะละมังเลย แล้วก็ปลาวงเป็นวงวงค่ะ
เค็มไหมคะ
ฮะ แล้วอยู่ไหนพ่ออวบฉันอยู่ไหน อะไรอันนี้ไข่ อ๋อน้อยหน่าเหรอ
ไม่เจอก็ต้องกินข้าว
โอเคเลือกเลย
อืม ที่สุดแค่ตรงนี้อืม
หมดแล้วใช่ไหม ถ้าหมดแล้วได้วนกลับไปว่าเราจะเอาร้านนู้นอีขาวๆอะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะ
ใหม่ฟ้า
ไหมฟ้า เอ้ยเดี๋ยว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 มาเอาเดี๋ยวมาเอา ค่ะ ตัวตัด ตัวตัดทำสดๆร้อนๆเลยอ่ะเออขายเป็นนี่ เอาสุดแค่นี้แล้ว
นี่ไง
ฮะ
ริมน้ำ
ไม่ใช่กินนี้ปะล่ะ
ริมน้ำสุด
แต่ว่าหัวฉันจะเอาห้องน้ำอ่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำจริงๆด้วย
ร้านโอ้โหไม่เห็นน่าจะมีห้องน้ำ
เออ แล้วก็มีรอยปลากระพงด้วยมีรอย สวยใช่ แต่มันน่าจะไม่มีห้องน้ำอ่ะ เออ
มันมีเหมือนกันพี่มันมี
อันนี้อะไรอะคะอันนี้อะไร ขนม นี่น้องเดี๋ยวเอาก่อน
เปี๊ยะสดแปลกมาก
เออเอ้ยชอบแต่ปลารสนั่นแหละ
ใช่ใช่มี
กุ้งย่างแถม
ตัวละสิบ
ไหมฟ้า
ไหมฟ้า เออ
แต่ไม่ใช่ขิงหรอ
ไม่ใช่เป็นเหมือนกับข้างในเป็นถั่ว
อ๋อพี่เคยกิน
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเลือกที่จะเดินกลับมา เพราะเราจะไปหาร้านอาหารที่เรานั่งกัน เอาอะไรอ่ะตุ๊กดูอะไร โอ้ยเออ โอ้ย นี่ดูข้าวหมากแล้วก็เป็นข้าวเหนียวเค็มแคะลาจากนี้ นะครับ เนี่ย เอาไหมเออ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  ปากหม้ออะไรก็ไม่รู้ แต่กลัวไปถึงแล้วไม่มีห้องน้ำเออ อืม ไปคาเฟ่ริมน้ำนี่ไง ขนมจ้าง อืม
มีเหรียญห้าแม่ทอน
ไป เนี่ยอันนี้ไหม พี่หน่องไปไหนแล้ววะ
กินบักหม้อ
อืม ใช่เขาอยากกินผักหม้อแต่เขาต้องมีห้องน้ำให้อ้วนก่อน อืม
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแล้วมีห้องน้ำจะกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไหมหรือจะกินห้อง
ไปนะ
เอาไปเหอะไปเหอะพี่หน่องเอาเหอะ
เหรอ
อืม ทำไมเครื่องฉันเชิดจังเลยเนี่ย เครื่องฉันเชิดจังเนี่ย เออ
จอดเรือแบบนั้น
ทำไมอะเรือยอชต์อ่ะ เออ ไม่ได้ไม่ได้ลงอะไรตรงนี้อืม
เยอะสมคำเล่าลือ
อืม เมื่อกี้เราแวะทานอาหารก๋วยเตี๋ยวปากหม้อริมน้ำแล้วก็มาทำบุญข้าวสาร กับศาลอาม่าบ้านใหม่นะคะ แล้วตอนนี้เราจะเดินกลับแล้วบินก็จะอิงทางซ้ายของบินนะคะ นอกจากการที่ขายอาหารแปลกๆขนมแปลกใหม่ แล้วเขายังเป็นมีขายเครื่องหัตถกรรม ขนมโบราณนะคะ นะครับ ขายท่าน้ำบางปะกง เมื่อกี้เขาจะน่าจะมีความเป็นบ้านบ้านเรือนของริมน้ำจริงๆนะคะเนี่ยขายขายดูขายใบมะขาม ยุคนี้มีใบมะขามอ่ะเออคุณจะได้ความเป็นทั้งขนมด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วมีความผักด้วยเสียดายไม่ได้กลับบ้านอ่ะ ถ้ากลับบ้านน่าจะซื้อเลยอืม อ๋อเดินมาก็คือสุดทางแล้ว นะคะขายขนมโพดข้าวโพดข้าวโพด มีช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า เป็นร้านจริงๆนะคะไม่ได้ขายไม่ได้เปิดเป็นร้านขายอะไรอย่างเงี้ยอย่างคราวนี้มีความเป็นแบบแอนทีคนะ มีเรโทรหน่อยๆอืม เนี่ยร้านส้มตำบ้านกัปตันนี่สวยใช่ไหม สวยนะสวยปะล่ะ อืม อืม พอเวลาฝนตกทำให้มันเดินยากหน่อย มันไม่เกินความสามารถของเรา เดินไปต่อไป ยังถึงแน่นอนถุงทองก็จ้าส่งถุงทอง มันแบบเดียว อืม
เอาไปอยากเล่นเอาไป เลขก่อนได้จ้ะใบละร้อยค่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอาเลขเลยดีคะ
พุทราจีน สีแดง ว่าในน้ำบวยบวยอะไรเนี่ย แบบด้วยความที่กินมาแล้วเหลือเลือดตลอดชาม ตามด้วยกินมาแล้วไงเมื่อกี้อ้วน โอ้ยตลาดบ้านใหม่ ตลาดโบราณร้อยปีน่ามา เป็น cheer up เลยนะเพราะว่ามันเจอขนมแปลกๆที่ไปตลาดไหนพี่ไม่ค่อยเจอ ใช่ตลาดโบราณจะมีความโบราณของเขา แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เสน่ห์ทุกอย่างมันต้องดำเนินการด้วยผู้คนนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็จะดำเนินการต่อไป อ่าวันนี้เป็นไปแล้วกลับก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe รอ อี พี ถัดไป ไปแล้ว มาได้เลยเมืองแปดริ้วตลาดบ้านใหม่